สวัสดีค่ะ ในช่วงวันเทศกาล Christmas แบบนี้เนาะ วันนี้ก็เลยมีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามเพื่อนๆทุกๆคนว่า ถ้าหากว่าในวัน Christmas แบบเนี้ยสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ จะขอพรอะไรให้กับศิลปินคนโปรดของเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนจะขออะไรกันบ้าง เม้นบอกกันได้นะคะ อ่ะตอนนี้มีแบบว่าน้องแมวมาช่วยทำ vlog ด้วยอ่ะนอนแล้วไม่มีใครสนใจไงเอาละค่ะ vlog นี้ไม่ได้มีแค่นี้อย่างแน่นอน เพราะว่าวันนี้วิวได้ไปรวบรวมคำตอบจากเพื่อนร่วมติ่งเพื่อนพี่น้องที่แบบเป็นแฟนคลับ ไม่ว่าจะแฟนคลับไทยเกาหลี หรือว่าแบบว่าต่างชาติฝรั่งใด ๆ ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแต่ละคนที่วิวรวบรวมมาเนี่ยจะมอบพรให้เหมือนกับที่ทุกๆคนกำลังคิดอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ขออะไรมากให้เขาแบบมีความสุข มีงานที่ดี มีแฟนคลับที่รักเขา แล้วก็มีคอนเสิร์ตให้ให้เราดูด้วย
เออ
ก็อยากขอให้แบบว่า เออสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องหลัง อันนี้พูดจริงเพราะว่าแจ็คสันมันมีปัญหาเรื่องหลังอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาเรื่อง
พูดถึงตัวเองนะคะเนี่ย
แล้วก็ขอให้แบบว่า มีงานที่ดีมีงานปังๆแบบงานใหญ่ ๆ เข้ามาเยอะๆอีกอะไรเงี้ย
ตอนเนี้ยคนที่เราอยากให้พรที่สุดคือลูคัส ก็อยาก <laughs> อยาก อยากให้น้องกลับมา
นี่กูทำอะไรลงไป นี่กูทำอะไรกับเพื่อนลงไป
คือกูเหมือนกูไม่ได้ทวิตอะไรเลยแต่แบบเออมันคิดถึงอะแล้วมันก็แบบว่า ค่ะว่าปีหน้าปีหน้า เออปีหน้าจะแบบกลับมาอะไรเงี้ยเฮ้ยเราไงจริงจังเนี่ย
ฉันขอให้พรนั้นเป็นจริงด้วยเหมือนกัน เพราะฉันก็อยากให้สิ่งนั้นเป็นจริง
สาธุเขาอยากได้อะไร ก็ให้เขาแบบขอเองอะ
เออ
ให้เขาแบบ ขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะแบบว่า
ร้องไห้ไม่ร้องไห้นะหนู ชีฟ้าเศร้าอ่ะ
ขอให้เขามีความสุขมากๆ แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ แล้วก็ แต่ว่าไม่ต้องกังวลว่าที่ทำออกมามันไม่ดี คือที่เขาทำออกมามันดีมากๆ แค่นั้นค่ะ
ถึงแต่ละคน อ่ะต้องซื้อกว่านี้ซึ้งที่สุด
ก็แบบว่าขอให้เขาแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็ เป้าหมายที่ตั้งไว้ ไม่ว่าอันไหนก็คือขอให้ทำสำเร็จทุกอย่างแบบแล้วก็ทำแล้วก็ขอให้ทำสำเร็จได้โดยที่แบบไม่บาดเจ็บมีความสุขทุกอย่าง แล้วก็ ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป
ไม่ขออะไรมากเลย ขอให้เขามีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ขอให้เขาทำสิ่งที่เขารักให้เต็มที่ เวลาที่เขาจะทำอะไรเราก็แบบอยากให้เขาอะรู้สึกว่าให้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราหรอก เพราะว่ายังไงอะความรักที่เรามีให้เขาอะมันบริสุทธิ์อยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือก็ขออยากอยากที่จะขอบคุณพวกเขาว่าพวกเขาอะ มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา แล้วพวกเขาเยียวยาเราได้ได้มากๆเลยอะไรเงี้ย ขอบคุณที่พวกเขาได้ มาอยู่ มาอยู่ตรงนี้
ก็ขอให้เขามีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เขาทำแล้วก็ นั่นแหละมีเงินเยอะๆเลยนะ
ก็เยอะอยู่แล้วแหละ
มีเงินจากจาก
อ๋อจากจากเออคนอื่นบ้าง
ได้เงินจากเนี่ยเยอะๆเลยนะ
ขอให้พี่ได้เยอะๆเหมือนกัน
ขอให้เขาทำสิ่งที่เขารักแล้วก็ออกมาได้ดี
จะขอให้เขา ดูแลตัวเองพักผ่อนเยอะๆ ไม่ต้องห่วงว่าแบบแฟนคลับจะคิดยังไงยังไงเราก็แบบเอาเว support เขาอยู่แล้ว
อันนี้ก็จบใช่ไหม
ใช่
มันเกินหนึ่งข้อเนี่ย
ข้อเดียวเองๆข้อเดียวยาวๆ
ข้อเดียวยาว
จะอวยพรให้กับศิลปินที่อยู่ค่าย เอส เอ็ม Entertainment ทั้งหมด
แล้วบอกว่าเราจะขอข้าวขอแกง
ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า
ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่
ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง
ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน
ขอละครให้น้องข้าดู
ขอยายชูผูกมือน้องข้าแล้วก็ตอบไม่ได้แล้ว
ถูก
ไปชมเถอะ
จบแล้ว
ตามนั้น
อ่ะสรุปแต่ถ้าขอจีดีขอจริงๆเมื่อกี้มีคิดมาแล้ว
ก็คือ
ก็คือขอให้ เอส เอ็ม เปลี่ยนผู้บริหารใหม่
เปลี่ยนแล้วนี่เราเปลี่ยนอีก
เปลี่ยน
ไม่ขอขอให้ผู้
จนกว่าจะได้เป็นซีวอน
ออกไป
เออเอาซีวอนก็ได้พี่ซีวอนมาซื้อบริษัทเท หุ้นกับพี่จุนก็ได้
ก็จริงก็เหมาะสม
จริงแล้วก็เมื่อกี้ป้าปิ่นฝากมาขอให้แอดมินเววี
ทำงานบ้าน หรือเปล่า
ทำงานด้วยแล้วก็เวลาลงรูปอ่ะหัดคุมโทน ไอ จี เหมือนชาวบ้านเขาหน่อย
เออ
แล้วก็ขอให้ทีมที่ทำงานกับ Nct
มันดูเกินหนึ่งข้อ
เกินไปไกลมาก
เพราะว่าถ้าเป็นกูกูจะขอว่าข้อแรกที่จะขอคือขอเผื่อข้อต่อไป
เออเห็นไหมกูบอกแล้ว
ขอไปอีกขอเท่านี้นะคะ
ขออีกห้าข้อแล้ว
อย่าเรียกเท่านี้
เอาเอาง่ายๆขอเอาพรข้อเดียวอ่ะที่บอกอ่ะเปลี่ยนทีมผู้บริหารอ่ะ
ใช่
ทุกอย่างจะดี
จบ
เป็นยังไงกันบ้างคะวิว่าทุกๆคนอ่ะน่าจะมีคำอวยพรที่แบบคล้ายๆคลึงกันและที่สำคัญคือแต่ละคน ฉันบอกให้อวยพรอะไรนะมีพรหนึ่งข้อทุกคนคือแบบ มากกว่าหนึ่งข้อทุกคนเลยจริงๆแล้วถ้าสำหรับวิวเนาะถ้าขอพรได้หนึ่งข้อวิวก็จะ ขอให้มีพรอีกล้านล้านข้อไปเลยเพราะว่าพรข้อเดียวมันน้อยไปสำหรับความรักที่เรามีต่อเขามากจริงๆอ่ะคือแบบว่า ทุกๆคนอ่ะจะขอคล้ายๆกันแหละความสุข การงานการเงินอะไรประมาณนี้เนาะคือเรามองว่าอืมความรักสำหรับแฟนคลับกับศิลปินอ่ะมันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์มากจริงๆอ่ะแล้วมันเป็นความรักที่ อยากจะให้มากจริงๆอะเราไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน เราไม่ได้สนิทชิดเชื้ออะไร เราไม่ได้รู้เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเขาเลย แต่ว่าเท่าที่เราเห็นน่ะ บางทีแบบเขาแค่แบบผ่านมาแป๊บเดียวอะเราก็ตกหลุมรักเขาแล้วก็แบบลงไป support เขาแล้วอะไม่ว่าจะเรื่องเพลงหรือว่าทัศนคติหรือว่าการงานการแสดงหรืออะไรต่างๆนานา เราคิดว่ามันมหัศจรรย์มากๆเลยในการตกหลุมรักใครสักคนในฐานะที่แบบเราเป็นแฟนคลับอะเราก็หวังว่าพรทุกๆข้อที่ทุกๆคนได้ขอในวันนี้จะเป็นจริงนะคะ และสำหรับ vlog นี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ใน vlog หน้าวิวจะไปทำอะไรอยากให้วิวทำอะไรก็เม้นบอกวิวไว้ได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบว่า busy busy นิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลเนาะ vlog ก็จะเยอะๆนิดนึงหรือว่าแม้กระทั่งคลิป TikTok หรือว่าคอนเทนต์ในแบบ TikTok ไอ จี Twitter ใดๆ ก็คือแบบค่อนข้างจะเยอะนิดนึงช่วงนี้ ก็สามารถไปติดตามวิวได้ในช่องทางอื่นๆได้ด้วยนะคะ สามารถพูดคุยกับวิวได้ด้วยเหมือนกันไม่กัดจ้าแล้วพบกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ Merry Christmas ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ